เราเห็นชัดเจนไหมครับ ไม่น่าเชื่อว่าพระคัมภีร์เขียนลิงก์กันเฉยเลยว่าการที่เราดูแลคนจนช่วยเหลือคนไม่มีกินช่วยเหลือบริจาคคนอย่างเช่นเขาแล้วเราได้ ทราบข่าวว่าศูนย์อพยพที่แม่ฮ่องสอนไฟไหม้นะครับมีคนไร้ที่อยู่อาศัยกว่า 1-3,000 คน เราก็พยายามที่จะระดมของไปบริจาคให้เขา ถ้าท่านได้มีส่วนในการบริจาคครั้งนี้นะครับให้ช่วยเหลือคนที่ไม่มีบ้านจะอยู่เพราะของถูกเผาหมด นะครับแค่อยู่ในศูนย์อพยพก็แทบไม่มีอะไรอยู่แล้วดันถูกเผาอีก นะครับปรากฏสิ่งที่ต้องการมากก็คือเสื่อแล้วก็น้ำ เสื่อเอาไว้อะไรครับเอาไว้รองนอนเพราะว่าต้องนอนกับพื้นถ้าพี่น้องได้ส่งเสื่อสักผืนหนึ่งแล้วก็ส่งไปที่แม่ฮ่องสอนนั้นพระบิดาว่าวันหนึ่งเมื่อท่านเป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรับค่าตอบแทนได้ไหมครับ นี่คือความชัดเจนอย่างยิ่งว่าการทิศทางการสะสมพระคัมภีร์นั้นไม่ได้เป็นการดึงสิ่งต่างเข้าหาตัวเราแต่เป็นการผลักสิ่งต่างเข้าไปหาคนอื่นนั่นเอง นะครับ ดังนั้นท่านจะสมบัติในสวรรค์แล้วพี่น้องสังเกตไหมครับมีรายการทีวีเสมอที่พูดถึงบางรายการที่พูดถึงความทุกข์ลำบากของคนนั้นคนนี้ นะครับมียายคนหนึ่งนะครับไม่มีใครดูแลมีแต่ตาเท่านั้นที่ดูแลแล้วก็ยายก็เป็นมะเร็งอีกตาก็กำลังเริ่มป่วยแล้ว นะครับท่านที่สนใจสามารถจะบริจาคไปที่บัญชีนั้นบัญชีนี้อะไรแบบนี้ นี่คือการให้คนยากคนถ้าพี่น้องเปิดตาใจแล้วก็สนใจเขาพระเจ้าจะดูแลท่านไหมครับ แต่ถ้าเรารีบเปลี่ยนช่องเสร็จแล้วไม่อยากรับเราดูละครดีกว่า นะครับเราไปดู พี่มาขาดีกว่านะครับเราหลับตาเมินหน้าจากคนที่อยู่ในความทุกข์ วันหนึ่งเมื่อท่านมีความทุกข์พระเจ้าก็เมินหน้าจากท่านเหมือนกัน ดังนั้นเราจะไม่ละเลยคนที่มีความทุกข์ยากลำบากเห็นไหมครับโดยเฉพาะคนที่เชื่อพระเจ้าด้วยกันนะครับในคริสตจักรนั้นเป็นที่ที่คนหลากหลายเรามาอยู่ร่วมกัน พี่น้องที่มีกินมีใช้อาจจะมีความสุขแต่พี่น้องอาจจะไม่ทราบว่าบางท่านที่อยู่ท่ามกลางนั้นกำลังมีความขัดสนอย่างยิ่ง นะครับซึ่งวันหนึ่งเราอาจจะขัดสนก็ได้จริงไหมครับเราน่าที่จะมามีส่วนช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่าอย่าเชิญเพื่อนที่รวยๆมากอย่าชอบคบเฉพาะคนรวยนะครับให้เราคบคนที่ การศึกษาน้อยกว่าเรานะครับยากจนกว่าเราแล้วก็ช่วยเหลือเขานี่เป็นเหตุผลที่คริสตจักรเราจึงมีระบบพี่เลี้ยงลูกแกะจริงไหมครับเรามีพี่เลี้ยงมีคนที่ดูแลสิ่งที่คนต้องการมากกว่าทรัพย์สินเงินทองบางครั้งเป็นเรื่องของเวลาเรื่องความเข้าใจเรื่องการให้กำลังใจ นะครับดังนั้นคริสตจักรเราจึงหนุนใจพี่น้องว่าไม่อยากให้พี่น้องเป็นเพียงแค่มาคริสตจักรแล้วมาเป็นสมาชิกแล้วก็มาฟังเทศนามาเข้าโบสถ์เข้าวัดเข้าวาแล้วก็กลับไปทำกิจกรรมตามปกติของท่านแต่เราปรารถนาให้ท่านมีส่วนในการมารู้หลักการในเรื่องครอบครัวหลักในเรื่องของการใช้ชีวิตหลักในเรื่องของการดูแลทางด้านจิตใจของคนหลักพระคัมภีร์เพื่อสอนในเรื่องของการดูแลลูกเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อท่านเองจะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย บางครั้งคนนั้นไม่ได้ต้องการเรื่องเงินแต่ต้องการการช่วยเหลือเรื่องความเข้าใจในชีวิตนั่นเองนะครับ ดังนั้น มีใครบ้างที่พระเจ้าอยากจะให้เราดูแลที่เรียกว่าเป็นคนที่มีความทุกข์ลำบากนะครับผมมีคนรักษาคนอยู่5ประการด้วยกันนะครับประการที่1ก็คือคนอดอยากไร้ที่อยู่อาศัย นะครับ อิสยาห์บทที่58ข้อ7บอกไม่ใช่การปันอาหารของเจ้าให้กับผู้ที่หิวแล้วนำคนยากจนไร้บ้านเข้ามาในบ้านของเจ้าเมื่อเห็นคนเปลือยกายและคลุมกายเขาไว้และไม่ซ่อนตัวจากญาติของเจ้าเองดอกหรือ แล้วลองดูข้อนี้นะครับแล้วความสว่างของเจ้าจะพุ่งมาอย่างอรุณแล้วแผลของเจ้าจะเรียกเนื้อขึ้นมาอย่างรวดเร็วความชอบธรรมของเจ้าจะเดินนำหน้าเจ้าและสง่าราศีของพระเยโฮวาจะระวังหลังให้เจ้า นะครับ ได้บอกต่อไปว่าแล้วเจ้าจะทูล พระเยโฮวาจะอะไรครับจะตอบเจ้าจะร้องทูลพระเจ้าจะตรัสว่าเราอยู่นี่นะครับ I'm here นะเราอยู่นี่ถ้าท่านช่วยเหลือคนจนเนี่ยเมื่อลั่นร้องทูลพระเจ้าจะบอกว่าเราอยู่นี่ นะครับถ้าเจ้าทุ่มเทชีวิตของเจ้าแก่คนที่หิว ให้ผู้ที่ถูกข่มใจได้กินอิ่มความสว่างของเจ้าจะโผล่ขึ้นในความมืด และความมืดจะคลุมเจ้าเป็นเหมือนเที่ยงวัน พระเยโฮวาจะนำเจ้าอยู่เป็นนิจและจิตใจเจ้าจะอิ่มในฤดูแล้ง กระทำให้กระดูกของเจ้าอ้วนพีและเจ้าจะเป็นเหมือนสวนที่มีน้ำรดเหมือนน้ำพุที่น้ำมันไม่ขาด นะครับแล้วก็พูดต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ไหมครับเมื่อเราช่วยเหลือคนที่ไร้ที่อยู่อาศัยคนอดอยากพระเจ้าจะทรงโปรดอยู่ท่ามกลางท่านแม้ท่านอยู่ในความมืดมิดของชีวิต เป็นไปได้ไหมครับว่าบางครั้งเราอยู่ในความมืดมิดของชีวิตแล้วมันก็ยิ่งมืดขึ้น นะครับมันมืดทุกด้านเลย พระเจ้าอาจจะมีแผนการที่ท่านเริ่มมองดูคนอื่นบ้าง ว่ามีบางคนมืดกว่าเราอีก นะครับที่เราต้องการที่เขาต้องการการช่วยเหลืออย่างยิ่งนะครับประการที่2ก็คือเด็กกำพร้าและหญิงม่าย ในยากอบบทที่1ข้อ27นะครับพี่น้องอ่านด้วยกันไหมครับข้อนี้1 2 3ธรรมะที่บริสุทธิ์และไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกนะครับพระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นคนที่ดูแลเด็กใช่ไหมครับ ที่จากเราก็ปรารถนาจะทำภารกิจเหล่านี้ร่วมกับองค์กรต่างๆมากขึ้นในการช่วยเหลือส่งเสริมนะครับกลุ่มคนเช่น 4 to 14 นะครับอายุ 4-14 ปีอะไรแบบนี้เป็นต้นเราก็มีกิจกรรมเหล่านี้นะครับดังนั้นเมื่อคริสตจักรมีกิจกรรมเหล่านี้เราจะจัดเวลาเข้าร่วมไหมครับไปดูแลเลี้ยงอาหารเด็กไปทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนที่อาจจะยังขาดแคลนกว่าเรานะครับช่วยเหลือเขาอยากให้พี่น้องมองว่านี่เป็นลำดับความสำคัญแรกๆที่เราน่าจะมีส่วนช่วยเหลือกัน ไม่มองข้ามหรือว่ามองเห็นคุณค่าที่น้อยไปแล้วรู้สึกว่าเราไม่ว่างอะไรแบบนี้นะครับ ในเฉลยบัญญัติบทที่10ข้อ18ว่าพระเจ้าจะประทานความยุติธรรมแก่ลูกกำพร้าและแม่ม่ายทรงรักคนต่างด้าวประทานอาหารและเครื่องนุ่งห่มแก่เขาประการที่3คือนักโทษติดคุก นะครับฮีบรูบทที่13ข้อ3บอกจงระลึกถึงคนเหล่านี้ที่ถูกจองจำอยู่เหมือนหนึ่งว่าท่านทั้งหลายถูกจองจำอยู่กับเขาจงระลึกถึงเขาทั้งหลายที่ถูกเคี่ยวเข็ญเหมือนหนึ่งว่าท่านเป็นตัวท่านเองและมีร่างกายเหมือนเขาด้วย นะครับแน่นอนเราจะว่าคนทำเลวติดคุกก็สมควรแล้วถูกรัฐบาลลงโทษถูกจับคุกก็สมควรแล้วนั่นก็จริงอยู่แต่ในบางครั้งนั้นคนที่อยู่ในความทุกข์นั้นก็ต้องการโอกาสใหม่ของชีวิตการที่เราได้ไปเยี่ยมเยียนได้ดูแลญาติพี่น้องหรือคนที่เราต้องพลาดพลั้งทำความผิดเรื่องกฎหมายและถ้าถูกติดคุกไปก็ต้องการกำลังใจที่จะ มีชีวิตใหม่เห็นไหมครับถ้าท่านไม่เคยติดคุกก็คงไม่รู้ว่า รสชาตินั้นมันสาหัสสากรรจ์มากแค่ไหนแล้วเพียงแค่ได้ยินเสียงคนเรียกว่ามาเยี่ยมนายนั้นนางนี้ เสียงนั้นจะมีเหมือนเสียงสวรรค์ที่เข้ามานะครับดังนั้นวันหนึ่งเมื่อเราพลาดพลั้งไปหลุดอยู่ในคุกเราก็จะช่วยเหลือกันและกันต่อไปไหมครับ เป็นนะบอกคนข้างสิครับว่าถ้าเราติดอะไรบ้างไปเยี่ยมเราบ้างนะ <laughs> นะเดี๋ยวคนบอกไม่ติดหรอกไม่ติดหรอกนะครับเป็นต้น ประการที่4คือคนต่างด้าวไม่ใช่คนต่างดาวนะครับคนต่างด้าวก็คือผู้ที่อยู่มาอาศัยอยู่ในเมืองเราที่เป็นคนต่างประเทศหรือพูดภาษาอื่นนะครับพระเจ้าบอกให้เรารักคนเหล่านี้ด้วยในเชียงใหม่ก็มีคนหลายหลายประเภทที่เป็นคนต่างด้าวเช่นพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับพี่น้องชาวพม่าหรือชาวด้านต่างๆนะอาจจะรวมถึงพี่น้องชาวต่างประเทศนะครับที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดด้วยนะครับเราต้องดูแลเขาอย่างดีไหมครับ <laughs> นะฮะ เฉลยจากบทที่10ข้อ19บอกว่าเพราะฉะนั้นท่านจงมีความรักต่อคนต่างด้าว เพราะท่านทั้งหลายก็เป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์เหมือนกัน นะครับพระคัมภีร์นั้นได้ให้พันธสัญญาแก่เราผ่านทางยิวนะครับแท้จริงยิวเป็นชนชาติของพระเจ้าเราเป็นคนต่างชาติพระเจ้าก็ยังรับเราฐานะคนต่างชาติเข้าในพันธสัญญาเดียวกับยิว นั่นเองเราจึงต้องรับคนอื่นบ้างนะครับ นั่นเอง ประการที่5คือคนที่เจ็บป่วยและมีความทุกข์ทรมาน คนที่เจ็บป่วยทุกข์ทรมานหมายถึงคนที่มีความป่วยด้วยโรครุนแรงนะครับอาจจะเจ็บป่วยในด้านร่างกายมากหรือระยะสุดท้ายหรือโรคที่รักษาไม่หายพระคัมภีร์กล่าวบ่อยๆว่าคนโรคเรื้อนหรือโรครักษาไม่หายหรือทุกข์รังเกียจในสังคมนั้น นะครับเปรียบในปัจจุบันก็อาจจะเป็นเหมือนโรคเอดส์นะครับเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคมะเร็งหรือโรคหลายโรค นะครับ เราพบว่าคนทุกวันนี้เหมือนมีผ้าเอามาปิดตาไว้แล้วก็มองไม่เห็นคนที่มีความทุกข์แต่เห็นแต่ตัวเราเองหรือไม่ก็เห็นแต่ดารา นะครับบางครั้งเราก็คลั่งดารามากเรามีรูปดาราอยู่ในกระเป๋าตังค์เราอยู่หน้าห้องนะครับตรง กระจกตรงชักโครกอะไรหลายที่หลายแห่งนะครับดังนั้นเราไม่ควรจะไปคลั่งไคล้บางครั้งคนที่เขาเองก็ไม่รู้จักเราด้วยซ้ำไป พระเจ้าบอกว่าคนที่เราควรจะสนใจคือคนที่มีความเจ็บป่วย นั้นพี่น้องที่มีความเจ็บป่วยเราจึงมักจะส่งข้อมูลกันใน LINE มั่งใน Facebook บ้างจริงไหมครับว่าวันนี้พี่น้องคนนั้นป่วยนะครับให้ฐานเผื่อหรือถ้าเป็นไปได้ให้ท่านไปเยี่ยมอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับมีครั้งหนึ่งมีพี่น้องคนหนึ่งได้ป่วยแล้วก็พวกเราก็ไปเยี่ยมกันปรากฏว่าพยาบาลก็บอกว่าตั้งแต่ดูแลมาไม่เคยมีใครที่มาเยี่ยมคนนี้มากขนาดนี้ แสดงว่าน่าจะดีไหมครับ คนนั้นก็เลยไม่หายสักทีเลยพูดเล่นนะครับก็ดีที่มีคนไปเยี่ยมเพราะว่าทางด้านจิตใจนั้นถ้ารับกำลังใจก็ด้านร่างกายก็จะมีกำลังที่จะต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นคนนั้นก็ต้องการกำลังใจเวลาเราป่วยไข้เราก็อยากให้คนไปเยี่ยมซื้อข้าวต้มไปฝากซื้อนู่นนี่ไปฝากมีครั้งนึงผมป่วยผมก็ประทับใจมากมีพี่น้องก็ไปเยี่ยมเยี่ยมกันเต็มเลยนะครับรอบเตียงเลยคล้ายๆสั่งเสียไงก็ไม่ทราบ ก็เยี่ยมแล้วมีน้องคนหนึ่งก็ถามว่าพี่ อยากกินอะไรเนี่ย เราก็กินตามลงมา ผมรู้นะพี่ชอบกินผัดซีอิ๊วใช่ไหมคนนี้ก็ซื้อผัดซีอิ๊วให้ผมอร่อยมากเลยนะครับพี่น้องผมก็มากินผัดซีอิ๊วบนเตียงคนป่วย นะท้าทายคนที่ป่วยนอนข้างๆผงาบผงาบอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็มีความอร่อยอร่อยมากนะเพราะนั้นเราไปเยี่ยมคนป่วยเราก็น่าจะถามว่าต้องการให้ช่วยอะไรไหม นะครับค่าใช้จ่ายหมดไปเท่าไหร่ นะครับบางครั้งการป่วยสมัยปัจจุบันนั้น จะป่วยหนักไปอีกเมื่อรู้ค่ารักษาพยาบาล เพราะนั้นเราก็ต้องถามไถ่ว่าบางครั้งก็มันจะแพงมากนะก็ต้องถามไถ่ดูนะครับที่ผ่านมาสมพงษ์เข้าโรงพยาบาลก็ขอบคุณพระเจ้า นะค่าใช้จ่ายจริงต้องเท่าไหร่นะครับ 170,000 ใช่ไหมครับปรากฏว่าจ่ายไปถึง 5,000 บาท นะครับนี่คือว่าเป็นพระพรพระเจ้าที่พระเจ้าก็มีพระคุณนะที่ทำให้บางครั้งก็จนเลยเพราะ